ครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมทางช่อง ทุ่งหนองตะงูหรือตาบทุรีดิน ครับผม ครับวันนี้ก็พามาชมเจ้า โกเปโก้ อะไรเขาเรียก Mark รุ่น Mark Five ป่ะ ครับผม แต่เป็นSK100ครับ ก็มาทำการเอาต้นไม้ต้นน้ำฉาออกของแปลงที่ว่าผมได้ถ่ายทำวิดีโอไปก่อนหน้านี้ ครับเพื่อจะเก็บงานส่งเขา ครับก็เดี๋ยวมารับชมครับ ทางนู้นก็มีเจ้า10 ล้อหัวเขียว เจ้าโปรเฟียมาเทดินพอดี ครับ ได้จกหลุมออกเรียบร้อยแล้วจกต้นไม้ออกแล้ว กำลังจะกบ นี่ครับ เคลียร์ลิง ให้เจ้าของที่เขาได้เห็นอาณาเขตตามข้อตกลงที่ว่าได้ตกลงทำกันไว้ เราทีมเราทำงานไม่เอาเปรียบผู้ว่าจ้างครับ ตกลงกันยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น นี่ก็ขึ้นเทรลเลอร์มา เป็นเทรลเลอร์รถเกี่ยว ก็วันนี้กะว่าจะส่งงาน ทางเจ้าของที่ก็คงคิดว่าคงไม่ทันแต่พรุ่งนี้จะต้อง เอา คนมาถ่ายระดับ อีกแล้วก็ตรงไหนขาดตรงไหนเกินก็จะ ได้ทำการนำดินมาเพิ่มมาเติมใส่ นะครับ นู่นก็มาอีกคันครับ รถในทีมงาน ครับ ถ้าชอบยังไงอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ ครับ
ถังขยะตรงนั้นน่ะมุมถังขยะน่ะ ถังขยะออก จะได้มองโล่งๆสวยๆ
ครับ
ไม่เยอะนะ
นี่สวบลงไป สวบ ไม่เหลือ ก็คิดว่าพรุ่งนี้คงจะต้องเก็บหน้างานอีกประมาณสัก4 รถ 5 รถนะครับ น่าจะได้ นู่นก็กำลังเข้าไปเทดินครับเพิ่มเติม ฝนก็กำลังมามืด ตึ๊บอีกแล้วจะเล่นอีกแล้ว มีงานดินตรงไหนชอบตกแต่ตรงนั้นนะครับเนี่ยฝนเนี่ย บอกเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยฟัง ห้ามก็ไม่อยู่ แดดดีจริงๆ เนี่ย ตูดงามๆตูดงามๆตูดบะบะ ครับถ้าอย่างไรก็ ฝากคำติชมไว้ได้นะครับนะ ไม่ว่ากัน ครับ ก็จะได้เป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป มาให้พวกเราได้รับชมกันนี่ครับผม ก็วันนี้ก็ จะขอตัวทำงานก่อนครับ ก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม